สวัสดีครับพบกับช่อง Apo Channel วันนี้เราจะมาดูคุณหมอคลอดน้องควายกันนะครับ
ยังไม่คลอด คุณหมอมาซาว
คุณหมอมาสาวน้องควายนะครับ
วันนี้คุณหมอมาซาวแองจี้นะคะ คุณแม่คนสวยของเรา
มานี่
โอ้
โอ้ไม่ต้องกลัวนะ
โปลิก้าจับเหรอ
ไม่หนูกล้าจับเอง
อันนี้คือเครื่องอัลตราซาวด์นะคะทุกคน
เรานะ
ที่รบกวนจับหางผมมันใช่ครับ
ตอนนี้เราก็ดูน้องควายกันทุกคน
จับหางกันป่ะครับ
คุณหมอให้ป้าขานจับหางไว้นะคะ
หนูกล้าจับ
แต่มันบ่มีน้ำเลยมันนั่น
อันนี้เป็นเครื่องอัลตราซาวด์นะทุกคน อันนี้คุณหมอกำลังปรับอะไรคะ
ปรับสเกลความชัดเจนครับ
อ๋อ นี่นะคะทุกคน
ดีครับ
ตะโพกขยับไปอีก
อโปขยับอะ
ไม่ต้องกลัวนะแองจี้
อันนี้คือล้วงตูดนะคะทุกคน คุณหมอก็คือกำลังล้วงตูดแองจี้อยู่ ล้วงตูด เอาขี้ออกนะคะตอนนี้
ทำไมต้องเอาขี้ออกด้วยอ่ะ
ต้องขออภัยคนที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วกินข้าวนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน
ม้าครับ ใช่ไหมเพชรเอก
โอ้โห เกือบสุดแขนอะ อ๋อ นี่ไง
โอ้
ซาวแล้วนะทุกคน
ยินดียินดีน่าจะท้องแล้วครับ
ท้องใช่ไหมครับ
เนี่ย
อ๋อ
สองเดือนสองเดือนกับสิบวันเนาะ
ขี้มันลงมาสิ
ตอนนี้คุณหมอบอกว่าแองจี้ท้องได้สองเดือนกว่าแล้วนะคะทุกคน
นี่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  นี่ครับตัวอ่อน
คุณหมอก็จับขี้ด้วยเหรอแม่
ชัดเจนเลยครับ
ครับ
นั่นไง
นี่ครับตัวลูกเขา
ก็คือท้องจริงนะคะ มีลูกในท้องจริงๆนะคะทุกคน เพราะว่าเรากลัวลูกหลุดแรกๆ ก็เลยอยากซาวดูให้แน่ใจว่าท้อง
เห็นไหมครับชัดเจนนี่ ซี่โครง
ครับอ๋อ
กระดูกสันหลังนี่แนวเป็นแนวยาว เดี๋ยวนะเอาให้ชัด
คุณหมอก็ล้วงขี้ด้วย
มีตัวน้องจริงๆ <laughs>
<laughs>
แองจี้น่าจะเจ็บปวดน่าดู
ไม่เจ็บครับไม่ทำให้เจ็บ
อ๋อ ไม่เจ็บ
นี่
นี่นะคะ
ชัดเจนนะครับเนาะ
ครับ
นี่ตัวอ่อน สองเดือน
ถือว่าชัดเจนนะคะทุกคน แองจี้ท้องจริงๆนะคะ
แองจี้ทั้งจริงๆด้วย
ชัดเจนนะทุกคนสมบูรณ์ดี
สมบูรณ์ดีครับ
แองจี้จะมีลูกแฝดแล้ว
ค่ะ
อืม โอเคนะครับเนาะชัดเจนชัวร์
ครับโอเคครับ
โอเคโอเคแล้วค่ะ
ครับผมครับ
อาโปออกมา
ทำไมอ่ะ ขี้อ่ะ
ชัดเจนนะคะ แองจี้ แองจี้จ๋า
ก็จบคลิปแล้วนะคะสำหรับมาดูนั้นควายเอ็กซเรย์ขอให้เพื่อนๆกดติดตาม
อัลตราซาวด์
อัตตาซานะคะขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้น้องอาโปด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอให้
สำหรับวันนี้
ขอไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
อันนี้บูก้านะทุกคน
ไอ้บูก้าแต่